เอาบ่ยับเอาเนี่ย
พุ่นพอแต้มแล้วหยิบเอาพุ่น
ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ
บ่นี่ล่ะเอาทางสัตว์ครับ
เอาพ่อแต้มจะพามาติดตามลาวโอ้นั่น <laughs> เลขไทยเนาะครับเนาะเอาอาจารย์ดาวดวงใหม่ครับ FC
รักษาแล้วก็
งวดที่ผ่านมา พ่อแต้มบ่ได้อ่าน50เนาะครับเนาะเลขล่างเข้า50ตรงๆเลยครับ FC ครับ เลขติด4 5 6นะครับมาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ5กับ6เลขบน69ก็เข้าตรงๆแต่ว่างวดนี้ อาจารย์เพิ่นว่าเน้นให้ หน่อยๆครับบ่หลายคือเก่าบาดนี้ นะครับเนาะเอาพ่อแต้มกราบขอโทษอาจารย์หลายๆเด้อครับเด้อ50บ่ได้อ่านให้อาจารย์ เลขอาจารย์เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้ออาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะ ครับ เอามาตามต่องวดนะครับ FC เนาะ
เอาไปคนละสากเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ
ครับ
งวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ50กับเขาตรงๆเนาะครับท่านผู้ชม50กับเขาตรงๆอันนี้69กับเขาตรงๆเนาะพี่น้องบ่ได้ผม
ครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะพอแต้มเนาะพอเพชร
ครับ วงกลม เขาทั้งบนทั้งล่าง
ครับผมเนี่ยวงกลมให้หน่อย
ส่วนเลขวิ่งกับเขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เพราะว่าหลวงพี่ก็บอกนี่เนาะเนี่ยบน
ครับผม
อืม
ล่าง
อืม
เขาทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เอานี่หลักฐานย้อนหลัง ให้พี่น้องได้เบิ่งกันให้พี่น้องชมเนาะว่าเดี๋ยวจะหาว่าไหนเข้าตรงไหนเข้าไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้พี่น้องเด้อ นี่คือหลักฐานงวดที่ผ่านมาวันที่1ผ่านมา ทีนี้มาตามกันพี่น้อง ของวันที่16ตุลาคม2565นะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งตัวไหนกันครับพี่น้อง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยครับผมกดฟรีไม่เสียตังค์นะครับผม
ก็จะลืม กดไลค์กดแชร์ให้บ้านเฮาพารวยกับเพชรพารวยนะครับเด้อ
กับแบบเริ่มเด้อ
ครับ ก็แปดพารวยน้ำพอแต้มพารวยน้ำเด้อพี่น้องทีมงานรวยหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
ก็อย่าทิ่มอย่าปากันเด้อครับเด้อ
ไปไหน
อย่าทิ่มอย่าปากัน
ว่าได้คิดกันเนี่ย
ไกลแล้วไกลแล้ว เงียกัน
FC
อย่าทิ่มอย่าปาอย่าลืม
ครับผมเข้ามาดูกันนะครับผม
ไทย
ครับ
งวดประจำวันที่ 16
วันที่ 16ห้องเราดีหรือเปล่า
ครับ บ่เป็นห่วงบ่เป็นห่วงบ่เป็นหยังแต่ว่าเป็นใยได้เด้อพี่น้องเด้อ
ตุลาคม
คิดฮอดคิดถึงกันแน่ จิ้มเข้าไปจอโทรศัพท์มันบ่แตกหรอกครับกดไลค์กดแชร์จิ้มดูๆ
โอ้หมดเลยพี่น้อง FC
เป็นห่วง อยากได้เลขเด็ดเลขดังต้องมาดูเพชรพารวย
โอ้ ปานนั้นได้บ่หัวหน้า ครับผม งวดประจำวันที่16ตุลาคม หลวงพี่ให้ต่องวดแบบไม่ยั้งนะครับผม วันนี้เป็นวันที่2กันเท่านั้นพี่น้องชมเนอะหลังจากหวยออกได้1วัน ก็ตามกันต่อหลวงพี่ดาวดวงใหม่ นะครับผม
บนเน้นๆ
ครับผม
เน้นตัวใดล่ะพัน
เรียกบัวลายหางเอาลงที่กันเลยหรอกบน
เน้นจังใดล่ะพันได้เขียนอยู่ บนล่างคือเก่าอันบ่พ่อแต้ม
บนเป็นบนล่างเป็นล่างงวดนี้
โอ้โอ้งวดนี้เพิ่นให้บนเป็นบนเพิ่นแยกให้เล่นบ่
แม่นแยกบน
อืม
บนนี่วิ่ง
ครับผม บนเป็นบนล่างเป็นล่างได้พี่น้อง FC ครับผม
บนวิ่งรูด8กับ0เน้นที่8
บนวิ่ง8กับ0 8กับ0กันครับผม เน้นที่8เด่นที่8เด้อพี่น้อง นี้คือบน
ตัวเน้นเอาแจงสี ใส่สีให้พร้อม
จับคู่
จับคู่บน 0770 นะครับผม 8558 นะครับผมซี่ครับผม
เรียกคนงามไรงวดนี่ ลงสีลงสันให้งามๆก่อน FC อาจารย์พนินนี่18นะครับ มันนี่8558 แต่ว่ากระตัวนี้0770นี่ก็เป็นตัวรองนะครับ
ครับ
เป็นตัวรอง
เนาะ FC เนาะครับผม เน้นหนักๆคือ8558ครับ ล่าง
ล่างมาดูล่างกันที่นี่พี่น้อง
ล่างวิ่ง3กับ9
ครับผม
เน้นที่9
ลงสีไปน้ำงามๆ
ล่างวิ่ง0กับ9เน้นที่9นะครับผม งวดนี้มีเฮกันอีกนะครับ เลขที่สวยงามกันทั้งนั้นนะครับผม งวดนี้ ให้ FC ไปหาซื้อ ลอตเตอรี่กัน
จับคู่
ก่อนที่จะอันจะเต็มกันก่อนนะครับ จับคู่ล่าง
ส่วนตัวเน้
3503
นบน7085นี่ คันหาว่าท่านนี่บ่ได้ที่นี่ลอตเตอรี่นี่
ครับ
พี่น้องเฮาลอตเตอรี่มากเปล่าหาจับจองไว้รถนี่
โอ้
เลขหยังล่ะโอ้เลขเก่า เอางามคือเก่า
งามมือก็FC อ่านได้อยู่นะครับเนาะ97เด้อครับเด้อ FC
97
ครับ
97หัวเลขเก่าได้บ่เป็นหัวงอปลา
<laughs> เน้นนะครับเนาะ
หัวงอกปะ
โอ้ยตะกันหัวเว้ย
เงาะปลา
อ้าว
โอ้
บ่คือเงาะบ้านนี่เนาะ
บ่ขึ้นข้อบ้าน โอ้งวดนี้หลวงพี่ จัดให้หน่อยคู่ตัวนี้
จัดหนัก
จัดให้หน่อยคู่
จัด หน่อยห่าง
แต่ว่างวดที่แล้วให้หลายคู่เด้
หลายคู่เขาทั้งบนทั้งล่าง
งวดที่แล้ว แต่ว่าเขาทั้งหมดทั้งรางเด้
งวดนี้อาจารย์ว่าโยมมั่นใจทั้งบนทั้งล่างนี่
ครับ
เลขมันงวดที่แล้วเลขเพิ่นเขาตรงคันมาจัดก็บ่ขาดเด้ บ่ขาดเด้เลขอยู่นี่
ถือว่า
แม่น
แม่น
ครับ
ตรงๆเลยเนาะบ่มีกลับเลย
ตรงๆบ่ได้กลับเด้
งวดนี้ มาแล้วครับผม
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับเบอร์ FC นี่คือเลข วันที่ 16 ตุลาคม 65เนาะครับเนาะ
ครับ
ของอาจารย์ดาวดวงใหม่ งวดแรกเข้าทั้งบนทั้งล่างครับถือว่าแจ้งเกิดได้ของอาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะ
ครับผม
อันงวดแรกคือว่าเขาทั้งหมดทั้งหลังเลย
งวดแรกของเพิ่น
อันเบิ่งควบคู่กันไปนำบ่
ครับ
แต่ว่า FC จะตาลายได้จะไล่ตา
ก็
เบิ่งควบคู่กันไปนำจะไล่ตามันก็มีวันที่บอกอยู่
เดี๋ยวเอาเบิ่งควบคู่กันไปนำก็ได้ ครับ เอา งวดนี้บนวิ่ง8กับ0เนาะครับเนาะ เพิ่นเน้นในที่8ครับ FC จับคู่มี07 70 85 58เลขหางเดียวครับ FC ไปกลับซื่อๆ ครับรู้สึกว่าจะเน้น85นะครับเนาะ70ก็เลข2หางนึงครับ FC ก็เอาเบิดรถก็ได้เนาะครับเนาะ ครับส่วนล่างวิ่ง3กับ9อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่9เนาะครับเนาะจับคู่มี35 30 95 97เน้นที่97นี่ครับ35ก็อาจจะเป็นตัวรองเนาะครับเนาะพอเพิ่นเน้นที่9ก็เลขหน่อยหางเนาะครับ FC เนาะ ครับเอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางกันนะครับเด้อผิดพลาดประการใดก็พ่อแต้มก็ครับขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้หลายหางก็แต่ว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้อาจารย์ว่าเพิ่นเน้นแล้ว ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเด้อขอให้ FC ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อมีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันวันที่16ตุลาคม65เนาะครับเนาะถูกรางวัลที่1ลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้ขอกราบสวัสดีครับผม